สวัสดีค่ะน้องๆวันนี้นะคะมาพบกับพุดจีบขี้อ้อนนะคะนี่พุจีบกับอสฟ้ามานะคะ วันนี้นะคะแม่มีเราชนะ แม่จะพาพุจีบไปกินข้าวพุจีอยากไปกินข้าวที่ไหนคะ
กินข้าวที่ร้านปูชี
ฮะ
ร้านปูชี
อะไรนะ
ร้านปูชี
ร้านผู้ฉีมันคืออะไรวะ โอ้ไม่เคยได้ยินวะโอ้แย่แย่แย่ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังผจญภัยนะคะ
Okay.
ขับรถเข้าไปในป่านะคะ
แม่มีกล่องสีแดงๆด้วยอ่ะ
ใช่เราขับรถเข้าไปในป่านี่คือพนักงานขับรถของเรา ส่วนเราเป็นพนักงานนั่งนะคะ โอ้ยเรามีมอเตอร์ไซค์มาด้วย ตอนนี้นะคะมันเป็นป่าโอ้โหไม่ใหญ่มากอะ ดูดิ ต้นไม้มีใบติดเดียวเองอะ
ขอดูแขน
ขอดูทำไมยูพุจิสงสารแม่หรอ ดูพุจิเข้าป่าลึกแล้วพุจิ น้องๆเห็นไหมคะตอนนี้เรากำลังเข้าป่าลึกนะคะโหดูดิมองไปเจอแต่ป่า น่ากลัวจีบน่ากลัวไหมลูก ไม่น่ากลัวหรอ อะไรวะแม่น่ากลัวอยู่คนเดียวอะ น่ากลัวไหม
ไม่น่ากลัว
น่ากลัวหน่อยเถอะ
ไม่น่ากลัว
โอ้ยน่ากลัวหน่อย
ข้างในนี่นะคะน้องๆเลย
อะไรอ่ะ หาอะไรไหนดูใกล้ๆดิ
หาโจโจ
ใครอะฮะ
ทำเบิ้มค่ะ
โหล
รอ
มุจิเข้าป่าลึกแล้วมีพระห้อยคอด้วยเหรอ
ค่ะ
ไหนหันมาดูดิ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เห็นหมาด้วย อุ้ยมีหมาน้อยด้วยค่ะน้องๆหมาน้อย
ค่ะรถใจ
โอ้ยมีรถด้วยอันนี้คือรถอะไร
ดับเบิลตา
บ้านเราเรียกว่ารถอะไร รถเครื่อง
โอ้
เอาไม่ใช่นี่มันรถเก๋ง
จริงเหรอ
แต่นี้มีศาลอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เจ้า ปู่ พญานาคด้วยไม่เรียกไม่ถูกเลยคือเรียกว่ารถอะไรเนี่ย โอ้รถขยะ นั่นคือรถอะไรวิเขาทำอะไรกันนะ ไม่รู้ว่ามองไม่ทันมาขับรถเร็ว
Wow.
มีมอเตอร์ไซค์ด้วย
Okay.
มีมอเตอร์ไซค์ด้วยเข้าไปดูใกล้ๆโอ้ยมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ รายงานสดค่ะน้องๆคุณจิ๊บดูดิมีควันด้วยไฟไหม้หรือเปล่าเนี่ย เราต้องตามไปดูใกล้ๆไฟไหม้ไหม ไฟไหม้หรือเปล่า ควันเห็นควันไหม ไม่เห็นควันเลยเหรอ ดูป๊าป๊าดิป๊าป๊าขับรถไม่ตื่นเต้นเลยอะ เราตื่นเต้นกันอยู่ทุกคน <laughs> อันนี้คุณจีบมาถ่ายรูป บรรยากาศพื้นที่รอบๆโอ้โหนี่ไงไฟไหม้กองไฟชัดๆเลย ตอนนี้นะคะก็ถึงที่ทำงานป๊าป๊าแล้ว
เฮ้ยมา
อุ้ยมาไหน ไม่ทันเลย โอ้ยมีรถด้วยรถอะไรอ่ะ
ทหาร
ไอ้โบกมือ bye bye ด้วย bye bye พุจีบโบกมือ bye bye พี่ทหาร bye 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 โอ้พี่ทหารอะเขาไม่ bye bye เราเลยอะเขาไม่เห็นเรา อันนี้เราก็เข้าที่ทำงานป๊าป๊าแล้ว ไปที่จอดรถของเรานะคะ
รถ
ที่
ดับด้วย
ประจำของเราด้วย รถเบาๆ
เดี๋ยวรถดับเดี๋ยวรถดับ
สวัสดีค่ะน้องๆเจอกันอีกรอบนะคะตอนนี้ น้องพุจีนะคะมันจริงก็ อ่ะ นี่นะคะพุจีกำลังจะเอาสกูตเตอร์ ลงไปเล่นด้วยนะคะ
อันนี้ดูซื้อเองนะคะแล้วเริ่มชนะ
ฮะ
แล้วเริ่มชนะ
นาเบิ้มอะไรนะ
แล้วเริ่มชนะ
นาเบิ้มชนะ
เหลือแม่ชนะ
<laughs> โอเคโอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวเอารถลงก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะพุจีบก็ลงมาแล้วมองมาพร้อมกับสกูตเตอร์นะคะเอาพุจีบไหนขี่เป็นเพื่อนดูดิ เอาจอดทำไมล่ะ
ไปเก็บต้นนู้น
ไปเก็บอะไรนะคะ
เก็บต้นนู้น
เก็บต้นนู้นโอเคอ่ะ ไหนคะพุจีบเก็บอะไรเอ่ย ไหนขอดูใกล้ๆดิมันคืออะไรอ่ะ ว้าวมันคือต้นอะไรเนี่ยต้นสังเหรอแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันมีกี่ต้นนับซิมีกี่ต้น
หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สามไม่มีแล้วค่ะ
มีกี่ต้นคะ3 4 ต้นค่ะ
สี
มีอะไรนะคะ
มีลูกอะไรก็ไม่รู้
ไหนเด็ดให้ดูดิมันเป็นลูกยังไงอะ
เจียวจิ๋ว
ลูกชิวๆ ไหนพุจี้ไปยืนดิที่นี่คือที่ไหน
ที่อบต.ปา
อบต.ใครนะ
อบต.ปา
หรอชื่ออบต.อะไร
อบต.เ
เก่งอะไร แก่งเซียนไปดูพุจีบทำอะไรดีกว่า แดดไหม อะไรอ่ะ เฮ้ยน้องๆดูดิอะไรอ่ะ เม็ดสังเนี่ยพุจีบเก็บได้ด้วยเหรอ มันเก็บได้เหรอ พุจีบไม่ร้อนเหรอลูกตอนนี้นะคะแม่ก็มาแอบใต้ต้นไม้นะคะ
โอ้ยมีหลังนกด้วย
ไหนรังนกอยู่ไหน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 
อันนวล
ไหนรังนกอ๋อเนี่ยเหรอรังนก มองไม่เห็นนะ แม่มองไม่เห็นรังนกเลยมายืนในพุ่มไม้ <laughs> ไหนพุจิบเก็บได้กี่ลูกแล้วเอ่ย ไหนคะนับให้เพื่อนๆดูหน่อย ไหนขอดูมือดิ กี่นิ้วกี่นิ้ว ปะพอยัง
ไปนับตรงนี้กัน
ไปนับที่ไหนกันอ่ะเดี๋ยวเราไปนับกันนะคะอันนี้นะคะพุจิบก็มานับแล้วนะคะพุจิบเก็บมาได้กี่ลูก
2
3 4
Wow. Okay.
วิใครมาไปแอบดูดิค่ะ นับอยู่ดีๆก็ไปซะแล้ว เอาทิ้งของแม่เลย ไม่ไปหรอกจิบจะขี่สกูตเตอร์เนาะ แต่ตอนนี้พี่จิบไม่นับแล้วนะคะพี่จิบขี้เกียจนับแล้วค่ะตอนนี้พี่จิบขี่สกูตเตอร์แล้วค่ะ ตอนนี้ เอา <laughs> แมวแววแวว ตอนนี้แม่รอพุจิบอยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวพุจิบจะขี่มานะคะเดี๋ยวดูว่าพุจิบจะล้มไหมนะ อึบฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบฮึบว้าว เกือบล้ม เกือบล้มเลยอ่ะ
ไม่ใช่ หนูไม่ใส่รองเท้า
อะไรนะคะ จะถอดรองเท้าโอเคโอเคเดี๋ยวแม่ไปรอพุจิฝั่งนู้นดีกว่าเนาะ แม่บอกให้ไปขี่มาใหม่ไม่ได้ให้เดินหนี อะไรเนี่ย เก็บต้นไม้อีกแล้ว มันกินได้ไหมไหนบอกเพื่อนๆดิกินได้ไหม กินไม่ได้หรอ
เล่นได้
มันเล่นได้ถ้ากินแล้วมันจะยังไง
จะปวดฟัน
มันจะปวดฟันปวดแขนหรอ โอเครู้เรื่องนะไอ้จ้าเอ๋ดิจ้าเอ๋ จ้าเอ๋ <laughs> เอา อีก จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ พุจิไปไหนนะ จ้า
ไปยัง
โอเค จ้าเอ๋ก่อน จ้าเอ๋ ต้อง ต้นนี้บ้างอ่ะ 1 2 3ลูกอะไร
Wow. Okay.
ขอเล่นคันเดียวกันนะ
แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวพุจิบพาเล่นใหม่นะคะ
โอเค
บ๊ายบาย บ๊ายบาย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 